สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวย พามา ชมบรรยากาศใหม่ๆเด้อนะครับกับ องค์พระพุทธเจ้าร้อย สิบแปดพระองค์นะครับนะครับอยู่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับ พอดีหมอรวยขึ้นมาถวายหนวดครูบาอาจารย์ครับก็เลยเออหาถ่ายบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งกันหน้านะครับ เพื่อมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมมาทำบุญนำพระอาจารย์เด้อนะครับ พอดีหมอรวยกับมาถวายหนวดครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็เลยนอนค้างคืนคืนหนึ่งนะครับ ค้าง นอนหลับค้างคืนหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วก็ฝันดีมาขึ้นพี่น้องนะครับฝันดีดีนะครับก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับเป็นฝัน แรกของหมอรวยนะครับที่ลงช่องนะครับเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ฝันอยู่นะครับแต่ว่าก็ ถ้าได้มั่นใจปานใดก็เลยจะได้ลงนะครับงวดนี้ก็ฝันดีแล้วนะครับ ไอ้งวดก่อนหมอรวยก็ให้โชคพี่น้องไปเนาะนะครับ ก็คือหมอรวยฝันเกี่ยวกับ เห็นชัดนะครับชัดในทั้งฟ้านะครับเป็น หมอรวยลงให้เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะนะครับในงวดนั้นนะครับแล้วก็มี ฝันว่าได้ตัดผมเนาะนะครับที่หมอรวยลงให้ เก้าเจ็ดน้ำนะครับก็ถือว่า สองความฝันหมอรวยลงให้นะครับในงวดก่อน ก็เข้าทั้งสองคลิปนะครับ อืม วันนี้หมอรวยก็เริ่มว่าเออจะมาลงให้พี่น้องกันนะนะครับในวันนี้นะครับหามีโชคอีกนะครับเนาะพอฝันดีก็เลยเอ๊ะอยากเอามาแบ่งปันนี่แหละนะครับ เอานะครับ นี่ซึ่งว่าจะเป็น คลิปสองของหมอรวยนะครับเนาะที่หมอรวยลงให้ไปนะครับ หมอรวยก็วงตัวแดงให้เด้อนะครับเจ็ดเก้านะครับเนาะ กับเขานะครับในคลิปนั้นนะครับ อืม แล้วก็มีอีกฝันหนึ่งของหมอรวยเนาะนะครับ ที่หมอรวยฝันว่าตัดผมก็ลงให้เจ็ดเก้าคือกันนะครับก็ ถือว่าเขาทั้งสองคลิปเนาะนะครับ วันนี้ก็ฝันดีแล้วเด้อพี่น้องนะครับก็จะมาแบ่งปันให้เขาล่ะนะครับ แต่ก่อนที่นั่นก็อยากให้ชมก่อนว่า หมอรวยให้เลขเขาอีหลีบ่นะครับ ก็บ่รู้ว่างวดนี้จะเป็นจังไดเนาะนะครับแต่ว่าฝันดีดีพี่น้องนะครับเลยอยากแบ่งปันนะครับ ฝันท่านมั่นใจก็เลยจะได้ลงเนาะนะครับ ว่าเรื่องฝัน ฝันจะต้องงวดก่อนนะเอานะครับบอกต้องงวดให้ฟังก่อนนะครับ ก็มีฝันว่าเกี่ยวกับพอนะครับ พอหมอรวยเนี่ยแหละนะครับนอนอยู่เฮียนหลังเก่านะครับ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สามนะครับ เป็นบ้านหลังเก่านะครับพอนอนถึงเฮียนนะครับเฮียนใหม่ นอนอยู่ในห้องนะครับผู้เดียวนะครับ ก็เลยเอ๊ฝันข้าวเดียวนะครับฝัน แต่ช่ำนั้นแหละพี่น้องก็เลยบ่มั่นใจปานใด เลขคือจะมาออกแตะเลขบ้านแท้นะครับบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองเนี่ย จะออกดูปานนั้นบ่นะครับก็เลยคิดเริ่มแสดงลงนะครับ ก็เลยตีว่าเอ๊พออาจจะเป็นเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่งก็ได้นะครับ ความคิดนะนะเพราะว่า ไอ้ตามทำนายฝันส่วนใหญ่ฝันเห็นบิดามารดานะครับก็ ก็น่าจะเป็น เก้าแปดแปดเก้านะครับหรือเก้าหนึ่งนะครับเนาะ หมอรวยตีเองนะครับหรือจะเป็นบ้านเลขที่หมอรวยกับ สองหนึ่งก็ออกไปแล้วนะครับสองสามก็ออกไปแล้วหรือสองศูนย์บ่นะครับก็คิดจังสั่นเนาะ ก็เลยจะเลยเล่าความฝันให้ฟังนะครับ แล้วก็มี ฝันในคืนเดียวกันนะครับฝันว่าได้ถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์หมอรวยนะครับคันที่ออกหาหนึ่งเมื่อกี้นะครับเลยทะเบียนรถหมอรวยกะ หาหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ หมอรวยว่ารถหมอรวยนี่หาหนึ่งออกแล้วนะครับก็สิเหลือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับรถแต้มหนึ่งพอรถหมอรวยมักรถแต้มหนึ่งนะครับ หมอรวยกันถ่ายน้ำมันเครื่องในฝันน่ะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หรือเลขจะออกเลขรถบ่นะครับก็คิดอยู่นะครับ ก็เลยเก็บไว้ได้ใจเลยถ้าได้เล่าสู่ฟังดอกนะครับเพราะว่าซะได้มั่นใจนะครับ ก็เลยมาเมื่อคืนเนี่ยแหละพี่น้องฝันดีนะครับฝัน เมื่อคืนนี่ฝันว่า นะครับฝันว่าไปหน้านะครับไปหน้าหมอรวยนะนะครับ ไปหน้าเห็นต้นไม้ใหญ่ใหญ่นะครับอยู่กลางหน้าเนาะ ในความฝันนี่แม่คล้ายว่าแม่บอกไว้ว่า มึงไปเบิ่ง โกไม้เนี่ยมีหยังของดีอยู่หั่นนะสินะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยไปเป็นเห็นตอไม้แห้งนะครับก็ตัดไว้แล้วแต่ว่าตอบางใหญ่ท่านขาดนะเลื่อยไว้ คนเลื่อยไว้ระดับนึงแล้วแต่ท่านขาดนะบอกก็เลยคุ้มดันคุ้ม ยันออกให้ได้นะครับว่าง่ายเลือดไปนะครับเฮ็ดจังได้ก็ได้เอามือพักเขาขายันเนี่ยสุยางนะครับ จนดันไปแล้วหลุดออกนะครับบัดนี้พอหลุดออกปุ๊บเนี่ย หลุดออกบัดไปเห็นอันแกนไม้นะครับบักงามนะครับเป็นแกนรูปทรงพระพุทธรูปนะครับ ส่วนส่วนจากเข้ามาหาช่วงโตช่วงอกนะครับ แกะแกะสลักเป็นรูปพระแล้วได้พี่น้อง แดงจื้อครึงนะครับเป็นไม้งามงามนะครับ เป็นไม้สีแดงเนื้อสีแดงนะงามนะครับแต่ว่าช่วงบนเนี่ย รู้สึกว่าจะสไลด์แล้วนะครับแต่ว่าเป็นหลาย เป็นหลายหัวหลายยังซ้อนซ้อนกันนะเป็น เหมือนมีเศียร พระ เศียรพระพุทธเจ้าเศียรนาคเศียรยัง คล้ายเป็น หลายเศียรนะครับอยู่ในองค์พระนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ เป็นไม้แต่ว่าแกงามงามนะครับโอ้ว่าสั่นแปลกแต่สั่นนะครับมันเลี้ยวไปเห็นอีกองค์หนึ่งองค์น้อยกว่ากันน้อยหนึ่งนะครับ องค์น้อยกว่ากันจะน้อยนะครับบ่มาลื่นกันหลายนะครับเนาะ อีกองค์หนึ่งเป็นไม้คือกันนะครับ ก็เลยเห็นไม้สองพระแกะสลักสอง สององค์นะครับเนาะแต่ว่าส่วนบนมาแล้วคือกันนะครับ แต่ว่าแกเป็นแบบอื่นเป็น หลายเศียรหลายศิลปะงามนะเป็น สวยงามมากนะครับเทิงๆนะครับส่วนหัวนะงามนะครับแกะสลายแกะสลักหลายรูปนะครับเนาะ ก็เลย เอ๊ะสั่นเป็นแบบนี้ว่ะ ไม้คืองามแท้ไม้คือแดงงามแท้ ของดีทั่วแนวสั่นน่ะ มันเป็นอย่างคือเหี้ยนแท้นะครับด้วยความคิดของนะในฝันน่ะ คือเหี้ยนคือไห้แท้หมู่นี้เป็นอย่างว่าซั่นก็เลยเหลียวไปว่าทางข้างนี่มีพวก สัตว์พวก ไอ้ หลายๆสัตว์หลายๆตัวนะครับแต่ว่า ลงยันลงคาถาไว้นะครับโอ้ก็ย้อนเพิ่นให้แล้วแม่เพิ่นมีของดีรักษาตัวนี่ว่าซั่นของก็เก็บเก็บมาเลี้ยงกันไว้นะข้างพระพุทธรูปเต็มเลยนะครับ เหลียวไปองค์ที่สองวันเนี่ย องค์ที่สองก็งามเหมือนกันนะครับ บ้านนี้เลี้ยวไป อีกข้างพระพุทธรูปองค์ที่สองนี่เป็นมืดๆจังน้อยได้อพี่น้องแต่ว่ามีแสง เต็มเลยนะครับเป็นเหมือน พระธาตุเนาะเอ้าพระธาตุตัวนี้เข้ามาอยู่นี่ โอ้มันเป็นธรรมดาตัวนี้สันมีหอดพระธาตุแม่งยังจะเป็นของดีเด้อนะครับก็เลยเก็บเอาน้อยๆนะครับเก็บมาใส่มือ เก็บใส่หลายๆอันนะครับ สีนี่แสงงามนะครับแสงนวลเป็นสว่างออกมาเลยนะครับอยู่มือหมารวยเพราะว่าพระธาตุหลายรูปแล้วมีทั้งสีแดงสีเขียวหลายสีนะครับ หมอรวยก็เลยสันนิษฐานว่าจะเป็นตัวไหนเนาะนั่น ก็เลยตื่นตื่นมาเลยจำได้นะครับ นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะฝันแบบนี้น่าจะเป็นฝันดีนะครับเนาะ แต่หมอรวยก็คิดว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็เลยคิดว่าพระพุทธรูปนี่ น่าจะเป็นเก้านะครับแต่ว่ามีสองหน่อยเป็นเก้าหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นไม้ ไม้หมอรวยตีเป็นหนึ่งเนาะไม้เนี่ยนะครับเพราะว่าคำว่าไม้เป็นขอดไม้ต้นไม้ก็จะยาวเนาะ ก็เลยตีหนึ่งนะครับ ในความคิดหมอรวยนะครับ อืม ก็เลยว่าเอ๊ะ จะเป็นหนึ่งสองเก้าหรือสอง หนึ่งเก้าก็ได้นะครับ ก็เลยมาคิดอีกทีนึงว่าเอ๊ะ แล้ว แล้วพระธาตุที่อยู่มือล่ะก็น่าจะเป็นตัวเลขคือกันนะครับ อืม ก็เลยคิดว่าจั่งซั่นล่ะนะครับ ก็เลยเลยจะตี เป็นตัวใดนะครับเดี๋ยว จะขึ้นตัวเลขกับเบิ่งเด้อนะครับเอ้า ก็อาจจะเป็นแปดหาอะไรเนาะตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ หรือประมาณที่เป็นเก้าหา พระธาตุเป็นของสูงตัวเป็นเก้าหาเนาะ กันอีกตัวหนึ่งคือเก้าหาด้วยพี่น้องตัวกันเนาะนะครับ เอาตามนี้แหละพี่น้องนะครับแต่ว่าหมอรวยมัก มักสองเก้า มักสองเก้ากับเก้าหนึ่งเด้อนะครับ หมอรวยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วซื้อก้อนหนานั้นมือหนึ่งนะครับบ่ได้ซัดฝันนะหมอรวยซื้อไปก้อนนะครับ ซื้อลอตเตอรี่แล้วนะครับหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นสองเก้าหนึ่งนะครับลอตเตอรี่หมอรวยซื้อไว้นะครับ ก็เลยว่าฝันเมื่อคืนเอ้าเขาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วตัว ตัวเลขตัวนี้นะครับในความฝันนะ คือเรื่องจริงนี่คือหมอรวยซื้อลอตเตอรี่ไว้ก้อนแล้วมือหนึ่งนะครับแล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่แหละนะครับ ฝันในตัวนี้ก็เลยมาคิดพอว่าของซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวสองหนึ่งเก้านะครับ แต่ว่าหมอรวยก็ตี ตีในความฝันแล้วตีหนึ่งสองเก้าหรือตีสองหนึ่งเก้าอะไรนะครับตัดให้คือสองเก้า หนึ่งสองแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าตีพระธาตุที่อยู่มือนี่ตีเก้าหานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แรกว่าจะตีแค่สามตัวเนาะ ก็เลยยันเกี่ยวกับพระธาตุน้ำเนาะเพราะว่าพระธาตุอยู่มืองามงามนะครับเก็บใส่มือนะครับ ก็ตีได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับมักนับก็ต้องซื้อนะครับหมอรวยฝันแล้วเนี่ยนะครับเป็นฝันแรกของหมอรวยที่ลงให้ทางช่องนะครับถือว่าฝันดีฝันมั่นใจแล้วนะครับก็เลยแบ่งปันนะครับมักก็จังซื้อน้ำเด้อนะบ่มักก็แล้วไปนะครับ ก็เป็นความฝันของหมอรวยนะครับในวันนี้นะครับเพิ่งจะเอาลงนี่แหละคลิปแรกนะครับ อืม คิดว่าฝันดีเติบนะครับในงวดนี้นะครับก็ต้องเอาลงให้พี่ให้น้องนะครับมันกับว่าตรงกับความฝันแรกที่ฝันเห็นพออยู่เฮียนหลังเก่านะครับเนาะเฮียนหลังเก่าหมอรวยนะครับ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สาม พอนอนเทิงเฮียนผู้เดียวนะครับ ก็เลยตีว่าเอ๊ะพ่อก็อาจจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งจะเป็นเก้าแปด แต่ว่าเก้าแปดนี่ ก็ญาติพี่น้องซื้อบ่ได้เนาะเพราะมันดังนะครับก็บ่ได้เลียนแบบไปเนาะ จริงๆก็อยากลงอยู่แต่ว่าเอ๊ะก็คิดอยู่เขาสิหาว่าหมอรวยเลียนแบบเขาบ่ซั่นนะ <laughs> ก็เลยบ่ลงนะครับวะ ไอ้ฝันดีตั้งกี่ลงดอกกันนะครับก็เลยว่าได้ตัวนี้ล่ะแต่ว่าใจหมอรวยก็มักความฝันหมอรวยขึ้น ขึ้นมื้อนี้นะครับก็ พี่น้องอยากไปซื้อเพื่อนบ้านมื้อแลงก็ได้คือกันนะครับเนาะ เพราะว่ามันฝันล่าสุดฝันสดๆใหม่ๆร้อนๆฝันขึ้นวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ก็เป็นรัฐบาลฝั่งลาวเนาะก็ลองซื้อเบิ่งนะครับหาผู้ใดอยากไปเที่ยวฝั่งลาวหรือจะ แต่ว่าหลักๆหมอรวยก็ว่าให้เล่นรัฐบาลไทยกันแล้วกันนะครับเนาะแต่ผู้ใดอยากไปลองก็บ่ห้ามกันนะครับสำหรับเพื่อนบ้าน เอาสรุปความฝันนะครับ ว่าหมอรวยฝัน เมื่อคืนนะครับฝันว่าไปหน้านะครับไปเห็น ต้นไม้ใหญ่นะครับหรือมีตอไม้บักใหญ่นะครับแม่บอกว่า บ่เห็นแม่นะครับได้ฝันแต่ความรู้สึกว่าแม่บอกว่ามีของดีไปเบิ่งเอาแน่จังซี่นะครับ ก็เลยไปเห็นตอไม้เขาเลื่อยไปเติมนึงแล้วมันบ่ขาดก็เลยมือผลักดันคุบดันคุ้มยันคุ้มสารพัดอ่ะมันหลุดออกมาแล้วเป็นแก่นไม้นะครับแก่นไม้เป็นพุทธรูปสององค์นะครับ เป็นเนื้อไม้นะครับแต่ว่าส่วนหัวบ่สำเร็จนะครับแต่ว่ามีแกะสลักหลากหลายเศียร หลายๆอันเป็น สิ่งที่ดีทั้งเพิ่งทั้งเบิดนะครับ ก็เลยในความฝันว่าเอ๊ะ เพิ่นคือฮ้ายคือเหี้ยนแท้หม้องนี้เป็นหยังก็เลยไปเบิ่งทางข้างก็มีของรักษาเป็นพวกสัตว์เป็นพวก สัตว์พวกเฝ้าของหั่นลงยันต์ลงคาถาเบิดนะครับโอ้อันยอดเพิ่นเหี้ยนนะเนาะนะครับความฝัน ก็เลยไปเบิ่งองค์สององค์สองนี่ เห็นแล้วก็เลยเหลียวทางข้างเห็นเป็นมืดๆแต่ว่ามีแสงประกายงามๆเลยไปเก็บเอาเก็บแล้วก็เป็นพระธาตุตัวนี้ว่าซั่นนะครับ ก็เลยเก็บมาใส่มือนะครับ บักหลาย องค์นะครับสีแดงสีเขียวสารพัดสีนะครับจนมือเนี่ยออกแสงนะครับเพราะว่า เพราะว่าเขามีแต่พระธาตุนะนะครับก็เลยตื่นตื่นมาเลยจำได้ว่าฝันดีคักนะครับ ก็ว่าตีความฝันนะครับว่าพระสององค์ก็คงเป็นเก้านะครับเก้าสองส่วนไม้นี่ก็ตีว่าเป็นหนึ่งนะครับก็เลยตีหนึ่งสองเก้าสองหนึ่งเก้านะครับแต่ตัดให้แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อมีพระธาตุนี่ก็เลยตีเก้าห้านะครับก็เป็นความฝันของหมอรวยในวันนี้ก็แบ่งปันนะครับปักก็จังซื้อนะครับบ่มักก็พลาดเนาะยาวจังน้อยพี่น้องนะครับมันมี เราเรื่องเล่าจังน้อยนะครับเพราะว่ามันมีแต่ตองวดไว้ลงนะครับ พี่น้องมักบ่ได้ก็ต้องคอยซื้อบ่มักก็แล้วไปนะครับเนาะอันนี้ฝันแบบใดก็บอกแบบนั้นนะครับขอโชคให้มันนำหมอรวยในวันนี้เด้อนะครับเฮงๆปังๆสู่ผู้สุขคนครับสวัสดีครับ